มันเมื่อย
เว้าหยังกัน
เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเมื่อยๆ
แม่นๆ เนาะ เฮาก็ต้องขายแล้วก็ไปซื้อรถซื้อหยังเนาะ แม่นบ่
เฮาต้องขายเอาเงินมา
มาลงทุนอาศัยยูทูบ
เออ
ลงทุนระบบกล้อง ระบบแสงสีเสียงเราอย่างดี ตัดต่อเอาเงินเข้าเราทุกวัน
คือไอ้หัวหน้าศรีสะเกษสร้างบ้านเห็นบ่
อือฮึ ไอ้เฒ่านั่นน่ะบ่
เฮ็ดงานหัวสร้างหัวขว
เฒ่าผู้รับเหมานั่นบ่
เพิ่นให้เมียเพิ่นอยู่ซื่อ ผมสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
โอ้ เฒ่าศรีสะเกษสร้างบ้านนั่น
แม่น
จะฮู้จักลาวอยู่ติ
โอ้ย ไผสิบ่ฮู้จัก ก็เนี่ย มาเทื่อนึงน่ะ
บ่ โอ้ย เฒ่าน้ำลืดลืดล้านนั่นบ่
โอ้ย ใครอึ้งลึงนั่นล่ะ
นั่นล่ะ <laughs> เฒ่าใส่รองเท้าแตะขี้ฮ้ายนั่นนะ เจ้าคือฮู้จักลาวอยู่ มื้อนั้นก็เห็นพ่อใหญ่อุ้มอิ่มลงข่าวลาวอยู่ไหน อุ้มอิ่มข่าวกระแสกับช่างมังกรอีสาน บ่ แล้วข่าวลาวแม่นจะไปเบิ่งเด้อ
โอ้ย เราดังปานนั้นติ
แม่น ลาวดังว่าซั่น โอ้ จะแม่น
บ่ธรรมดา
ลาวก็ขายของพร้อมนะพ่อใหญ่ ลงยูทูบขายแต่ของ แม่น ลาวพร้อมรีวิวโฮมวัน รีวิวสีเบียร์เยอะ จะแม่นลาวเอาเงินไปใส่เหมือนเงินกะจ้าง
เพิ่นรีวิว เพิ่นมาจ้าง เพิ่นมาไอ้เฮารีวิวซอยได๋ แต่ว่าเงินเอาผู้เดียว
บ่ เท่านั้นบ่
โอ้ย คนอีหยังสิงกคักแท้
เท่าใด
แล้วกี่ทีมันนั่นบ่
เท่าใด
อ้วนๆ นั่น
เท่าด้วยที่เกสร้างบ้านนั่นเพิ่นว่านี่ นี่
แม่นบ่
เออ เจ้าฮู้จักลาวบ่ป้านาง
ข่อยฮู้อยู่ว่าลาวเป็นคนจังซั่นล่ะ <laughs> หยอกๆ เด้อ
พากันเว้าพื้นลาวค่อยๆ เนี่ย เราสิได้ยิน
จะเว้าแฮง จะเว้าฟังเด้อ นั่นๆๆ เหยียบไว้ เหยียบไว้
นั่นหลานเรา หลานเรานั่น
ใช่ นายแชนแนล
อย่าปากแฮงแล้วสิได้ยินเด้อ
อันหลานเราสิไปบอกเรา
พ่อใหญ่มังกรอีสานกับเอาพิมพ์ข่าวกระแสไปลงคลิปเราอยู่ แม่นไปคอมเมนต์ซื่อๆ ก็บ่บอกข่าว ข่อยเลย เออ พ่อใหญ่ คนยังลูกก็อื้อทึดอลาดขี้ฮ้ายว่าซั่น ก็ยังเอาคลิปเราไปลง เอารูปเราไปลงข่อยว่า
แต่ว่า
โอ้ จังซี่ก็ฮู้มี
แต่ว่าเขาบอกว่าลาวนั่นส่ำผ้าขี้ริ้วห่อทองเด้
บ่
แม่น
ปาด เรารวยปานนั้นบ่ ปะโทน
ทรัพย์สินของเรานี่
มีเป็นร้อยๆ ล้าน
ประมาณเกือบพันล้านแล้วว่า
พันล้าน
แต่ว่าใส่รองเท้าคู่ละ 39 บาท
เท่าใด เท่าพ่อใหญ่นั่นน่ะบ่
เท่าพ่อใหญ่นั่น พ่อใหญ่ที่สร้างบ้านนั่น ปาด
แล้วมื้อนี้เราบ่ได้มาเด้เนาะ
มื้อนี้เราบ่ได้มา เราบ่ได้มา
หลานเรามาพุ่น
เราไปติดงานอีเวนต์อยู่ข้างนอก รับงานหลาย เราต้องรีวิวสินค้าให้เขาอีก
หลานเราสิได้ยิน เออ สิไปบอกเรา ฮอดหูเรายากอีก
แม่น หน้าที่เราหลายแฮงครับ
เออ
ช่วงนี้
แต่ละมื้อ
ตั้งแต่เราเฮ็ดงานกับอุ้งอิง บ้านอุ้งอิงเราดังว่าซั่น มีแต่คนจ้างเราว่าซั่น
แต่ละมื้อหาแต่เงิน
แม่น โทรศัพท์เราสองสามเครื่องแล้วเราบ่ทัน
จักสิหาไปหยังคักแน่ให้เงิน
บ้านเราอยู่ไกลเราได้เปรียบ
แม่น
เราฮู้
บ้านอยู่ใกล้นี่ เว้าอีหลีนี่ ในใจอยากสิย่างมาพุ่นเด้ บ่อยากเทิงมา
เออย่างลัดมาเลยเนาะ
เรื่องน้ำมันพุ่นน่ะ ในใจอยากย่างลัดทงมา
เนี่ย จะเป็นลักขี้ฮ้ายมันจะเฒ่าดีเนาะ จะเป็นคือ
แต่ว่า
โอ้ย เมียเรางาม
แต่ว่าเพิ่นบ่ย่างลัดทงมาดอก เพิ่นย้านงัวไล่
เออ
เพิ่นย้านงัวไล่แล้วแล่น เวลาแล่นรองเท้าขาด หาซื้อยากอีกรองเท้าเพิ่นน่ะ
บ่
โอ้ เราหารองเท้า
บ่แม่นในห้าง บ่แม่นเหลือคู่เดียวมื้อนั้น เพิ่นว่าไปซื้อมาเหลือคู่เดียวในห้างพุ่นน่ะ
เมียเราเหมามาให้เป็นโหล
ก็นั่นแหล้วมันหมดแล้ว
บาดเบิ่งพี่น้องครับ บาดที่นี่ครับ ผู้ใดได้ไปว่าไอ้บาปผู้ใหญ่อันนั้น <laughs> ไว้ศรีสะเกษสร้างบ้านเลยนะพี่น้องครับ
ยังก่อนบริษัทยังก่อน
มันเป็นศรีสะเกษสร้างบ้านบอกกันที่เขาคายเขาเจะว่า
แม่นบ่
แม่น
บริษัทอันที่ปล่อยถิ่มไว้ถิ่มงานบ่เฮ็ดจักเทื่อนั่นนะ
โอ้ย เว้าบาปแล้วว่าซั่นเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ทีมงานหลังบ้าน มื้อนี้บ่าวโทนเราสิปวงๆ สักบาทหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เอามันเย็นๆ ครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้อง
บ่าวโทนหิวข้าว
สวัสดีครับ
บ่าวโทนหิวข้าว ป้านางเฮ็ดกับข้าวซ่า
ไปเบิ่ง
ข้าวเช้ากินเที่ยง แต่ละมื้อน่ะ
เอาเที่ยงกินเช้า
เออ กินหลังพระ
กินหลังพระ แม่น ดูพ่อจอยๆ เนาะ
ให้พระฉันเพลก่อนจั่งสิกิน
นั่นคือข้าวเช้า
แม่น
พ่อใหญ่ก็ว่าเจ้าจอยลงหรือเปล่าเบิ่ง
ถ้าป้านางเฮ็ดกับข้าว ข้าวเช้ากินเที่ยง
บทสัมภาษณ์พ่อใหญ่สร้าง
ถ้าแม่เพิ่นอยู่ เพิ่นสิได้กินข้าวแต่เช้านะ ถ้าป้านางเฮ็ด ฮะ ไปนำหมอลำ เดี๋ยวนี้ลาวมีผู้บ่าวหมอลำได๋
เราฟังผู้บ่าวหมอลำ
แม่น ป้าวันมีผู้บ่าวหมอลำ
ต่อไปเอิ้นรถตู้รถเงินยาก บ่ต้องคุ้มยาก แม่น เฝ้าขอลายเซ็นเราไว้ เดี๋ยวพอเราดังแล้ว บัดนี้เราดังนำหมอลำบัดนี้ โอ้ย แล้วออกหน้าเวที
แม่น
พูดทั่ว
ลาวมีผู้บ่าวหมอลำ
ว่าหมอลำ
มีแล้วเนาะ ลาวโสด
โอ้ แม่น
เออ ลาวโสด ลาวโสดก็ให้ลาวมีแหน่ บ่าวโทนว่าให้แม่มีแหน่ ความสุขของแม่พะนะ ปล่อยลาว ลาวว่า
ไปอยู่กับบ้านเราไหม
เดี๋ยวลูกไปเลยเหรอ
ไปอยู่ในภาระมันหลาย บักโด จักเมีย จักเมียสอง เมียสาม จักกิ๊กอีก จักกักอีก ลูกลงมาแต่ละมื้อ
วันนี้เรารวมตัวกันที่หลังบ้านนะครับ รวมตัวยูทูบเบอร์นะครับ
เรายูทูบเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าช่องครับตอนนี้
มีแต่ช่องใหญ่ๆ นะครับ
มีช่องใหญ่ๆ ครับผม นี่ครับ
เด้ ช่องใหญ่ๆ ช่องใหญ่ๆ
ใหญ่สุด
ช่องใหญ่ๆ ไม่ใช่
ช่องนี้ใหญ่สุด
มันเป็นคนติดตาม
ไม่ใช่คนติดตามนะครับ
คนใหญ่
ครับผม ใหญ่
ใหญ่ครับ
ช่องใหญ่ๆ
อีกแล้ว
นี่ สามคน
ไปว่าอีหลามีพี่นางเกียมมัน
อาบัง
ใหญ่กว่าตัวจริง
อาบัง ไปยืนด้วยกันสามคนช่องใหญ่มาก
บ่มีหรอกพี่ สิมีหม่องใดล่ะ
แม่
<laughs> อาบัง เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีพุง มีแต่ช่องใหญ่
ๆ แล่นฮอดไอ้หน้าบ้านของพ่อใหญ่อืดลืดนั่น แล่นหลบมา
พ่อใหญ่ไหน
พ่อใหญ่อืดลืด
นี่บ่
พ่อใหญ่เจ้าเอาพื้นมาหนึ่งเนี่ย
เออ เฮ้ย บ่ได้ว่าพื้น
อ๋อ พ่อใหญ่
อุ๋งอิงอ้วน
ไอ้ที่ได้ว่าพื้นเรา
แล้วบ่ได้ เขาบ่ได้ว่าพื้นเราดอก
อีหล่าอ้วนตลอดเวลาอยู่กับบ่าวอีสาน
นี่สิสร้างบ้านแล้วบ่ค่อยมาดอก
เบิ่ง
พอแล้ว
พ่อใหญ่หยังก่อ
พ่อใหญ่สิ
อีหล่าสิอ้วนหน้าไข่
โฆษณาในช่องเราอยู่
รับอีเวนต์หยังล่ะ ไอ้ขี่รถออกจากเฮือนนั่น อีเวนต์เพิ่นต้องเลี้ยวซ้ายเด้
เออ เลี้ยวซ้าย
ตบขาคนขับรถไว้
อย่าเพิ่งไป
ลงไป
เลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาก่อน
เลี้ยวขวาไปใส่
มาบ้าน
ไปเฮ็ดนี่ล่ะไปเฮ็ดนี่ล่ะถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อนนะ
อ๋อ
เบิ่งสิล่ะเราย่าน FC บ่ได้เบิ่งเราย่าน FC บ่เห็นความคืบหน้า
แมน แมน
ตบขาคนขับรถไว้
ไม่ใช่เอซี่จมหา
เออจะผ่านแต่ว่าข่อยเห็นคลิปเล่ากับบ่าวโทษนะสอบทะเลาะกันประจำเลยเราเป็นยังกันดังหนาสองคนนี่เหรอ
เดี๋ยว ไอ้มีความรู้เกี่ยว
เรากินแหนงแข้งใจกัน
กับเพิ่นแน่บ่
ผู้ใด
ศรีสะเกษสร้างบ้านกับบ่าวโทนค่ะ
หัวหน้าสร้างบ้านนะ
ไปยังสร้างบ้านมันบอก โอ้ยข่อยละสร้างเล่าหนาเท่าอืดลืดว่าสั่น
เราบ่ยอมกันค่ะ ดูมีแต่ช่องใหญ่ๆค่ะมีแต่ช่องใหญ่ๆ
ข่อยนี่รอกูเล่าอีกเจ้าเบิง
ที่ FC เขาถามมาว่า
นี่ช่องนี้ใหญ่มาก
อันบ่าวโทนกับไอ้กับหัวหน้าศรีสะเกษหน้าตาคือคล้ายๆกัน
<laughs> บ่าวอีสาน สองช่องเนี่ย
เป็นพี่น้องกันบ่คนละ
สูสี
มันสิได้แต่เจ้าเบิงให้ข่อยเบิงเล่าขี้ให้กูเจ้าอีก
ผมก็ยังงงอยู่
หมูสามตัว
ผมไปคือเล่าหมองใด
เออข่อย
หมูสาม
ผมส่องกระจก
ว่าแล้วก็บอกคือเจ้า
ตัว
แล้วส่องกระจกอีก
นั่น ฮะ เฮ้ย
มาเบิง
ข่อยว่าเท่าอันนี้มันคือจังไปศรีสะเกษสร้างบ้านแท้ข่อยเห็นคลิปแล้วแหม
นายโยค่ะนายโยมาเบิง แบ่นะคะ มาดูทองทานทองแท้นะคะ
ก็ว่าอยู่
เนี่ย
เขาก็ว่าอยู่
นายโย
เป็นพี่น้องกันบ่เจ้าสองคนคนละ
กับน้องแววค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ผมก็
แววนี่อายกล่องเดี๋ยวแห้งอายเฮาแห้งสิถ่ายค่ะเดี๋ยวป้าดาวไปจัดการ
ไปไล่ ทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เสื้อสายวงตระกูล
ไปไล่ไปไล่ไล่
กันแล้วคุณดังเนาะป้านางเนาะ
แดดฮ้อนก็ลุยแดดไปเด้ นี่
เราคนดังแล้วจะได้ก็ต้องเฝ้าถ่ายคลิปเราไว้เพราะว่าเราเนี่ยเป็นตรงเงินตะทองนะพี่น้อง แม่นบ่
บอกเป็นตาภาคภูมิใจ
โอ้เอาคลิปแล้วลงยังเข้ากับเบิ้งมาพี่น้อง
เบิ่ง
ลองจากอีหลา
บอกเป็นตาภาคภูมิใจขนาดตัวเงินตัวทองกันเลย นี่ไหนเราเอิ่นตัวเงินตัวทอง ระเบิดตัวเฮ่
เกิดกระทุ่มตัวกระเบิ้งอย่างไรคือเอาคลิปเจ้าคนกระเบิ้งเงินบ่เอาคลิปเจ้าลงเอาหน้าเจ้าเบิ้งลงอีกน้อยหนึ่งคนกระเบิ้งข่อยเป็นหมื่นจะเบิ้งไอ้ซ่องศรีสะเกษสร้างบ้านได้เบิ้งไปหยัง
นั่น
โอ้สมพ่อสมพ่อ
ใส่คาโต
คาโต้บ่เหรอ
สมพ่อเจ้าแวะมาเอา
คาโตอยู่ใส่
มือละคลิปสองคลิป
เดี๋ยวจะปากข่อยมางวดนี้ละงวดนี้เขาถือเรียกว่าสิเลี้ยงไอ้เนื้อย่างเจ้า
โอ้ยไป ถ่าน้ำมันหมานงวดนั่นงวดนี่ ผมสิบ่จอยซะบ่
ฮะ
สิบ่จอยซะบ่
เจ้าย่านจอยอยู่บ่
ถ้ากินเนื้อย่างย้อนถือเลขว่าซั่น
เอานะงวดนี้ก็ถือแน่นอน
นี่ครับ
จะไม่เกือบ
รองเท้า
ถ้าใส่รองเท้า
มีเงินเป็นพันล้าน
นอกเหนือจากนี่คือตัวปลอม
เอออันนี้ตัวจริง
แน่ต้องรองเท้าแบบนี้จังสีตัวจริงและเสื้อนี่เพิ่นก็โปรโมทแต่บริษัทอันนี้เด้นี่บริษัทบ่มา
ของแท้
โอ้ย
เฮ็ดจักเทื่อนี่
บริษัทไหน
จากบริษัทอิหยังอ่านก็บ่ออก
เออ ข่อยอุตส่าห์ไปเป็น
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
FC ขาวข่อยก็ไปขอเขามาใส่
อ่านชื่อบริษัทก็บ่ออกอีหยังก็ไอ้อีหยัง
เบิ่งพุ่นน่ะเอิ้นเบิ่งแน่
สร้างบ้านอีหยังสร้างบ้าน
สร้างบ้านเออศรีสะเกษสร้างบ้านข่อยไปขอเขามาใส่
ฮะ
ขอเขามาใส่พอเพิ่นยังแล้วดังแล้ว เจ้าเสื้อบ่วะ
ขอน้ำไผขอน้ำหลานเพิ่นบ่เนี่ยหลานเพิ่นเสียซ้ำบัดนี้
แม่นแม่น
นายชาแนล
นี่ ช่วงนี้ไปใส่กันมีคนมาไอ้มาสวัสดีคนละเงินจะคลองมาสั่ง
เอ้า
บ่
เขาฮู้จัก
เขาหูจักก็ว่าเห็นใน YouTube โอ้ยข่อยละว่าสั่นโอ้ไปใส่กันมัน
โอ้ ยไผสิบ่ฮู้จักย่างไปกับพุ่งอืดลืดไปจังซี่ไผสิบ่ฮู้แนมเห็นตอนแนมเห็นแต่ไกลเขาก็ฮู้มาแต่เงาเขาก็ฮู้
บ่ บาดไอ้ปานนั่นบ่
บ่จำเป็นต้องให้เห็นหน้าเห็นเงายางมาอันนั้นๆๆมาแล้วมาแล้ว
มื้อนั้นไปกินข้าวอยู่แยกบ้านจาน ข่อยไปสั่งของปุ๊บ เขาเจ้าว่าสวัสดีค่ะ เฮาเขาว่า เออ สวัสดีผู้ใดเนาะ เขาว่า เพิ่นว่าสวัสดีเจ้าหัวละ ไอ้พ่อใหญ่สร้างบ้านเนาะ ไอ้แฟนคลับ แฟนคลับ โอ้ย จะมันต้องผมมีแฟนคลับด้วยเขาเนาะ แบบไอ้คนขี้ให้แบบนี้กระเด็น
มันมีความสุข มันตื่นเต้น
แม่เพิ่นดีใจ
ดีใจเลยเนาะ
เพิ่นม่วน
เออ เพิ่นสิได้แข่งบ่าวโทน บ่าวโทนแฟนคลับเราหลาย
แจกเสื้อ เฮ็ดเสื้อมาแจกที่หลังมีแฟนคลับ
บ่ จะปาก
บ่เอาเสื้อแบบนี้
บ่
บ่เอา แบบไหน บ่เอาโลโก้
เอาแบบของอุ๋งอิ๋งบ่
บ่เอาโลโก้ เอารูปหน้าเจ้าของ
เอารูปอุ๋งอิ๋งดีบ่
แม่น
เอารูปอุ๋งอิ๋งแปะจังซี่
เอารูปหน้ามาไว้หม่องพุง
โอ้
เวลาไอ้ย่างไปหาย หรือว่าหายใจจังซี่นี่ ให้ปากมันกับมึบ
เวียบ
มิบมิบ
เออ จริงด้วย จริงด้วย
เอาบ่
ตรงสะดือใช่ไหม
หัวเราะนะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนะ
โอ้ ว่า
เบิ่งหัวเราะ อุ๋งอิ๋งหัวเราะแล้ว
อุ๋งอิ๋งอ้วน
อุ๋งอิ๋งหัวเราะระบาดตัวนี้
ลดเลยอุ๋งอิ๋ง อ้วน
โอ้
โอ้
หน้าไข่
ลืมอยู่ อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋ง
พี่น้องเอ้ย
อุ๋งอิ๋งแก้มไข่
โอ้
แก้มป่องเนาะ หน้าหักเด้
แต่ละพี่น้อง
อุ๋งอิ๋งอ้วนนะคะ
มื้อนี้บ่าวโทนแล้ว
มื้อนี้มีอีเวนต์อยู่ไส
มื้อนี้บ่ วันนี้จะไปขุขันธ์
ไปขุขันธ์
ขุขันธ์
หม่องเดียว
ขุขันธ์ กันทรลักษ์ ขุนหาญ
โอ้
เห็นบ่ ขนาดเพิ่นไปสามหม่องสี่หม่อง เดินทางไกลเป็น 100 200 โล เพิ่นก็ยังตบขาคนขับรถให้มานี่ก่อนพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นย้านเอฟซีบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นความ
แม่น บ่แม่นดอกพี่น้อง คิดฮอดบ่าวโทน ย้านลาวจ่อย ป้านางกับแม่ลาวบ่อยู่เนาะป้านาง แม่ลาวบ่หาข้าวให้กิน บาดนี้พวกย้านป้านางบ่หาข้าวให้ลาวกิน
หาอยู่แต่ว่าบ่าย
ป้านางนั่น บ่าย ป้านางนั่นลาวเข้าครัวตั้งแต่ 7 โมงครึ่งเลย
ลาวไปเฮ็ดหยัง
ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ
บ่ ข่อยว่าแต่
ตอนนี้จักโมง 10 โมง
10 โมง
7 โมงครึ่ง ตอนนี้ 10 โมงกำลังหั่นกระเทียมกับ
พริก เฮ็ดอยู่นึงนี่
บ่ทันได้ลงมือเฮ็ดหยัง
แล้วเข้าครัวซื่อ
ๆ ก็ยังว่าถ้ากินหลังพระ
อ๋อ แล้วเข้าครัวซื่อๆ
พระ
โอ้ย
ฉันเพลแล้ว พระเพลเป็นบ่
พระฉันเพลแล้วจังสิได้กิน
เดี๋ยวดีเร็ว
เดี๋ยว
บางเทื่อ
ความช้ายืนหนึ่ง
บางเทื่ออดบ่ได้จนได้ต้มมาม่ากินก่อน
โอ้
ความช้าระดับ
ข้าวเที่ยง
ระดับ 10
แม่นครับ ข้าวเช้า
เจ้าฟังเพลงอีหล่าไปนี่ ฟังเพลงอีหล่าไปนี่
อีหยัง
นี่ ฟังเพลงอีหล่ามาไปนี่
ฟังแล้วครับ ไป 9 โมงที่แรกเขานี่อยู่ของวัดไอ้เขาปล่อยสากก็ 9 โมงจักหน่อยหนึ่ง ตอนเคยเบิ่งนั่น ยอดวิว 2,000 กว่าหนึ่ง แต่ว่าคนกดไลค์เป็นหมื่น
คนกดไลค์เป็นหมื่น แต่ว่ายอดวิว 2,000 กว่า
ไม่ คือเขา คำมันเฟ้งของอีหล่าเขาจะดูแบบจนจบคลิปสนิทหมดเลย เพราะว่าคำมันไอของอีหล่า
อันนี้
แม่นคือมันไม่ผ่านเลย โฆษณาก็ไม่ข้าม
อันนี้เขา
ว่ายอดวิวมันไม่ได้ขึ้น
แม่น มันยังบ่ขึ้น
เขาตรวจสอบอยู่ เขาตรวจสอบอยู่
แม่น
เพราะว่ามันไปเร็วแฮง
พอมัน
ไปเร็วแฮงระบบมันตรวจสอบ
แฮง เขา
แม่น เขาย่าน AI ว่าไอเขาตรวจสอบก่อนว่ามีการอยู่หรือเปล่า
คือเวลาผมถ่ายคลิปเนี่ย ผมก็ต้องตรวจสอบก่อนได
ว่า
ว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม
อ๋อ อันนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
ตัวจริง
เอ้า ไอ้เบิ่งจังได๋ เจ้าพื้นเนาะวิวเวนติ
ฮะ กับเพิ่นมาบางหนึ่งเนี่ย นายเส้นแนวได้ยิน นายเส้นแนวโทรไปนำมา
อ๋อ
เขาว่าพื้นเจ้าพุ่นนะ
นอนตั้งใจฟังเห็นบ่
นี่
เออ
เนี่ย ท่านอนโดนี่ สุดยอด
เนี่ย ตัวจริงเบิ่งบ่ยาก
นอนฟังเขาเว้ากัน
สิล้ำหน้ามาก่อนเลยนี่
พูดเรื่องอะไรกันโดบอก
ตรวจสอบผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าช้างศรีสะเกษ อิหยังเกาะ ศรีสะเกษยังนะ
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
เอาแม่นบ่ โอ้ย นี่กระเดือกนี่แม่น เฮ้ย นี่จะได้
มาแล้วก็อายแต่ของ
มันบ่ได้ค่าสปอนเซอร์จักเทื่อก็สิให้แต่ขายของ
สวัสดี สวัสดีจ้า น้องแหวว เห็นไหม มาดูอาการ ทองทาน
สีงามอยู่เลยนี่
ทองทานทั้งสองโตบ่ ทั้งสองเลยแม่นบ่
ไปหมุน
บ่ต้องหมุน บ่ต้องหมุน
ไปหมุนไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างนึงมาหา
บ่ต้องหมุนมา เพิ่นบ่มาจ่าย
นี่ได้นี่ยี่ห้อนี่
บ่ฮู้ดอก
มื้อนี้บ่ได้ไปไสเนาะ อยู่นี่เด้อ
สีเบเยอร์
สิไปไส ดูค่ะ
เยอะๆ อีหยังล่ะ
คือเบิ่งมาอีหลายเลือกใส่สีเบเยอร์พี่น้องว่า
บ่ ไอ้หัวหน้าช้างเพิ่นได้ค่าสปอนเซอร์เด้ เพิ่นก็เว้าติ บ่ว่าแบ่งเฮาเนาะ มันสิบังคับให้เฮาเว้าบัดนี้
เจ้าจะว่า
ดูอาการอยู่ค่ะ ดูอาการน้องยังเหงาอยู่
เจ้าจะว่าแต่ว่าสีเบเยอร์
น้องแววนะคะ เบิ่งอาการ
เก็บไว้ผู้เดียวแม่
น้องแววกับนายโยค่ะ
ย่างก็บ่ได้กินนำอันนั้นอัน โอ้ บัดนี้ เวลาทัวร์ลงก็บ่ลงไปทาง
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ก่อน เดี๋ยวป้านางไปผัดกะเพราก่อน บ่เอาบังมันว่าป้านางค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
เจ้าก็บ่ย้าน
นี่ล่ะผม
บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เว้าถึงเรื่องไอ้เจอรี่มานะคะ เชอรี่มา ที่ว่าป้านางให้อาหารบ่ต้องไปซีเรียสค่ะ เพราะว่าเราจะมีอาหารแบบเหลือเยอะแยะนะคะ เอาถิ่ม บางทีเทถิ่มซื่อๆ ค่ะ บ่มีประโยชน์ให้น้องกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เชอรี่บ่ได้มาวุ่นวายมา เกือบแล้วนาย บ่ได้มาเฮ็ดให้อยู่นี่เดือดร้อนนะคะ ก็เลย คือเราสามารถแบ่งปันได้ค่ะ แบ่งปันได้ และที่สำคัญคือเชอรี่เป็นแม่ของลูกบักโด บักโดนี่เป็นหมาแสนรู้ของพ่อเอกเลยค่ะ หมาแสนรู้ของอีหล่า ของพ่อเอก ของแม่หน่อย แล้วเชอรี่นี่เป็นแม่ของลูกบักโดค่ะ เราให้กิน ถึงบ่แม่นเฮาก็ให้กินได้ ถ้าเฮาเห็นสภาพแบบจั่งซี้นะคะ บ่ต้องไปซีเรียสนะคะ เราสามารถแบ่งปันได้โดยที่เราไม่เดือดร้อน และอีกอย่างหนึ่ง น้องบ่มาแล้วค่ะ เพราะว่าในบ้านน้องอยู่หม่องหั้น ก็ไม่ได้อดอยากมาก แต่ว่าเพียงแต่ว่าช่วงนี้คือน้องเพิ่งคลอดลูก ก็หิวโซบ้างนะคะ ผอม อาหารบ่เพียงพอก็เลยมาหากินนะคะ คือบ่ต้องย้านว่าเขาเจ้าสิขนลูกมาอยู่นะคะ อัน น้องไม่ใช่สุนัขจรจัดนะคะ มีบ้านอยู่ บ้านอยู่ตรงเนี้ยค่ะ นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นำ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ